สามเทคนิคที่จะทำให้ต้นทุเรียนเล็กโตเร็วนะครับ ซึ่งผมก็เชื่อว่าท่านผู้ชมทุกคนก็สามารถทำได้นะครับทีนี้ คำว่าต้นทุเรียนเล็กโตไวนะครับมันมีอะไรวัดควรจะมีเกณฑ์อะไร นะครับ ที่เราคำว่า โตไวสวยงามนั้นนะครับ อย่างแรกสิ่งที่เรามองเห็นก็คือตาของเราเราก็จะเห็นว่ากิ่งก้านสาขาของมันนั้นยาว ใช่ไหมครับอันที่สองก็คือใบดก อันที่สาม กิ่งนั้นก็มีการแตกกิ่งข้างเป็นกิ่งแพรสวยงามอันที่สี่ก็คือมันจะมียอดพุ่งยาวออกไปลักษณะนี้แต่นะครับยอดพุ่งยาวนั้นมันก็อวบอ้วน นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็มาดูรายละเอียดนะครับว่าเป็นอย่างไร ทีนี้กิ่งที่เราปรารถนานะครับก็คือการทำกิ่งให้ยาวออกไปนั่นเองการทำกิ่งออกไปให้ยาวนั้น ลักษณะของมันที่เรามองเห็นก็คือ นะครับ ข้อที่มันแตกออกไปนั้นมันจะต้องยาว นะครับก็คือต้นอุดมสมบูรณ์ได้น้ำได้อาหารครบถ้วนมันจึงจะแตกยาวหลังนี้แต่ถ้าหากว่ามันขาดน้ำข้อปล้องของมันจะสั้น นะครับแล้วก็ สิ่งสำคัญก็คือมันจะต้องมีตาข้างออกมาลักษณะนี้พอตาข้างออกมาลักษณะเช่นนี้เรียบร้อยแล้วนะครับอีกหน่อยเนี่ยมันก็จะพัฒนาเป็นกิ่งข้างอย่างเงี้ย นะครับ เป็นก้านกันแล้วครับเขาเรียกว่าก้านนะครับเป็นก้านออกมาด้านข้างอย่างเงี้ยยาวออกมาเป็นแพนะครับลักษณะเช่นนี้มันจะแตกยาวลักษณะเช่นนี้นะครับเป็นแพ อันนี้คือความสวยงามของมัน อ่าพอนี้พอกิ่งข้างของมันแตกยาวออกมาแน่นอนที่สุดสิ่งที่ตามมาก็คือใบใบก็จะเพิ่ม ขนาดเพิ่มจำนวนนะครับออกมาเช่นเดียวกันอันนี้แตกออกยาวออกมาเป็นแพ นะครับและใบที่แตกออกมาในแต่ละครั้งนั้น ถ้าหากว่าสมบูรณ์มันก็จะแตกออกมา ห้าถึงเจ็ด ใบถ้าไม่สมบูรณ์ก็จะแตกออกมาประมาณสามนะครับ เราก็มาดูจากความสวยงามว่าการวัดความสวยงามนั้นวัดจากอะไรวัดจากวัดจากไหนวัดอย่างไร นะครับอันนี้ อาจจะเป็นเกณฑ์ที่ไม่มาตรฐานนะครับ เป็นความรู้สึกที่คนทั่วไปใช้วัดกันนะครับอีกส่วนหนึ่ง ก็คือ โคนต้นนะครับ โคนต้นจะต้องใหญ่ อวบ นะครับแตกลายงา นะครับบริเวณโคนต้นจะต้องแตกลายงาการแตกลายงานี้ก็หมายความว่า มันมีการเจริญเติบโตขยายออกไปด้านข้างนั่นเองนะครับไม่ใช่จุดใดจุดหนึ่ง นะครับแต่มันจะขยายขึ้นไปเรื่อยๆตาม ความสูงของลำต้นลักษณะนี้นะครับในกิ่งก็เช่นเดียวกันครับท่านผู้ชมกิ่งมันก็จะอวบ กิ่งมันก็จะมีการแตกลายงา นะครับเช่นเดียวกันอันนี้คือความสวยงามคือความสมบูรณ์การเจริญเติบโตเร็ว ทีนี้เราทำอะไรยังไงนะครับมีเทคนิคยังไง เดี๋ยวเราก็จะพูดถึงนะครับ เทคนิคอันดับแรกที่เราจะต้องมีนั่นก็คือหัวใจของมัน น้ำครับ น้ำเป็นหัวใจของมันทุเรียนและพืชทุกชนิด ต้องการน้ำน้ำเป็นหัวใจของการเกษตรถ้าพืชขาดน้ำแล้วทุกอย่างก็จบก็คือตายนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นทุเรียนอย่าให้ขาดน้ำโดยเฉพาะช่วงแล้งแล้วนะครับ ทุเรียนต้องการน้ำมาก น้ำนี้เราควรจะเพิ่ม ตามขนาดของทรงพุ่มตามขนาดของอายุ ตอนปลูกใหม่ๆเราอาจจะใช้หัวมินิสปริงเกอร์หรือน้ำหยดธรรมดาเล็กๆน้อยๆได้นะครับแต่เมื่อมีอายุมากขึ้นเช่นหกเดือน หนึ่งปี สองปีนะครับเราก็เพิ่มจำนวนน้ำให้สัมพันธ์กันเราก็จะเพิ่มจำนวนจุดที่ให้น้ำนะครับมากขึ้นนะครับ เช่นเพิ่ม สองสาม จุดแล้วก็เปิดให้ยาวนานขึ้นนะครับเพื่อที่จะรักษาการอัตราการเจริญเติบโตให้มันยืนยาวให้คงที่นั่นก็คือทุเรียนนั้นต้องการน้ำมากเป็นพิเศษ นะครับได้น้ำมากเท่าไหร่ทุเรียนก็จะโตไวเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นหัวใจของมันก็คือน้ำนะครับจุดสำคัญอีกจุดหนึ่งเกี่ยวกับน้ำก็คือการให้น้ำนั้นนะครับควรให้น้ำอย่างสม่ำเสมอ ถ้าจะให้ทุกวัน ก็ให้ไปนะครับให้วันเว้นวันก็ให้ไป นะครับนั่นก็คือความสม่ำเสมอนะครับเกี่ยวกับการให้น้ำ จุดที่สองที่เราจะคุยกันก็คือเรื่องของปุ๋ย นะครับ ก็คืออาหารพืชนั่นเองอาหารพืชเหล่านี้นะครับ เราก็จะเน้นอินทรีย์นำเคมีตามนะครับใช้เคมีปรับแต่งนะครับส่วนใช้อะไรนั้น ผมก็ได้ทำคลิปเอาไว้แล้วท่านสามารถที่จะติดตามดูได้เลยนะครับคำว่าอินทรีย์นำ ก็คือเราก็จะเน้นการให้อาหารทางดินเป็นหลักการปรับโครงสร้างดินที่ โปร่งร่วนซุยระบายน้ำดีระบายอากาศดีนะครับ แล้วก็เติมปุ๋ยหน้าดินตลอดเวลาลักษณะอย่างนี้นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เช่นช่วงฤดูหนาวเนี่ยการหากินของทุเรียนทางราก มันจะหยุดชะงักลงไปบ้างหรือหากินได้น้อยลงเราก็สามารถจะเติมเต็มได้นะครับโดยการฉีดพ่นทางใบนะครับ การฉีดพ่นทางใบนั้นเราก็จะใส่ สูตรเช่น สิบห้าศูนย์ศูนย์ นะครับ ที่เน้นการกระตุ้นทางใบการแตกยอดให้ต่อเนื่องในลักษณะเช่นนี้นะครับการแตกยอดเหล่านี้ก็จะทำให้ต้นทุเรียนของเรานั้นไม่หยุดชะงักการเจริญเติบโตยอดพุ่งตลอด นะครับยอดพุ่งยาวนะครับเป็นลักษณะอย่างนี้ นะครับเพราะฉะนั้น เมื่อมีน้ำมีปุ๋ยเพียงพอแล้วนะครับก็ยัง จะต้องเพิ่มอีกนั่นก็คือการที่เราเติมปุ๋ยอินทรีย์ก็ดีปุ๋ยเคมีก็ดีนั่นก็คือปุ๋ยธาตุหลักนะครับ ธาตุรองเราก็ได้มาจากสารที่ปรับปรุงดิน เช่นซิลิคอน โดโลไมต์ ยิปซัม นะครับ ส่วนจุลธาตุนั้นที่จะทำให้ ทุเรียนเติบโตตามปกติ นะครับใบใหญ่ใบยาวใบเป็นมันนะครับไม่เป็นอาการที่ขาดธาตุสารอาหารถ้าเทียบไปกับคนเราก็คือวิตามินนั่นเองนะครับมันต้องการน้อยแต่ขาดแล้วไม่สามารถใช้อะไรทดแทนได้ นะครับ ก็จะต้องใส่ทางใบ นะครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องสับสนนะครับจุลธาตุทั้งหลายนั้นเราจะต้องใส่ทางใบ ในฤดูหนาวจุลธาตุที่จำเป็นและขาดไม่ได้ก็คือแมกนีเซียมกับสังกะสีสังกะสีบางครั้งเราก็เรียกว่าซิงค์นะครับอาจจะอยู่ในรูปของซิงค์ซัลเฟตซิงค์ไอออนซิงค์ไนเตรตอะไรก็แล้วแต่นะครับเอาอยู่ในรูปของซิงค์ซัลเฟตซิงค์ไนเตรตนะครับเวลาสลายตัวเรียบร้อยแล้วก็จะเกิดเป็นไอออนเกิดขึ้นมานะครับพืชก็สามารถนำไปใช้ได้เลยนะครับบางทีเราก็จะเห็นว่าเขาพิมพ์คำว่าคีเลตนะครับก็คือสามารถดูดซึมไปได้เลยนะครับจะใช้แบบรวมก็ได้หรือแบบเดียวก็ได้นะครับรวมทั้งอีกอันหนึ่งที่จำเป็นที่จะต้องใช้ก็คือพวกแคลเซียมโบรอนนะครับอันนี้ทั้งหมดก็คือส่วนของธาตุอาหารธาตุอาหารหลักอาหารรองว่าเราจะหาได้จากไหนใส่อย่างไร นะครับถ้าหากว่าท่านยังสงสัยอะไรอยู่นะครับเตรียมยังไงหายังไงทำยังไงในคลิปผมมีบอกไว้เรียบร้อยในคลิปเก่าๆนะครับตามดูนะครับพอเราใส่ครบเรียบร้อยแล้วครับ สิ่งที่ท่านจะพบก็คือการแตกใบแตกยอดใหม่ยาวสะพรั่งอย่างนี้ครับ โดยปกติแล้วทุเรียนฤดูหนาวมันก็จะพักตัว ไม่ค่อยแตกใบแต่เมื่อเราใส่ธาตุอาหารครบ นะครับใส่น้ำเพียงพอมันก็จะแตกสะพรั่งอย่างนี้ทำให้ต้นทุเรียนของเราโตเร็วโตไว นะครับแตกอ่อนอาแตกใบอ่อนแตกยอดยาวนะครับยอดออกมาก็โค้งงออวบอ้วนไม่ผอมกระร่องนะครับเป็นลักษณะนี้อันนี้แหละคือความต้องการนะครับนี่คือความสมบูรณ์อันนี้คือความสวยงามนะครับที่เราก็จะวัดกันว่าอาจถึงน้ำไหมถึงปุ๋ยไหม นะครับเพราะฉะนั้นการใส่ อย่าสักแต่ว่าใส่ ใส่แล้วต้องถามว่าเพียงพอไหม นะครับเราสามารถวัดได้ด้วยตาของเราเองนะครับ อีกจุดหนึ่งก็คือเมื่อใบใหม่ออกมาแล้วเราจะทำอย่างไรที่จะรักษาใบเหล่านี้ นะครับ เพราะฉะนั้นใบของเรานั้นจะต้องไม่ถูกแมลง กัด หรือทำลายจนเสียหายเราต้องสามารถรักษาใบเอาไว้ได้เพราะฉะนั้นเวลาที่เราฉีดพ่น พวกจุลธาตุทางใบเราก็ควรจะเติม สารไล่แมลงไตรโคเดอร์มา พวกรักษาเชื้อราทั้งหลายบิวเรีย แล้วก็รวมทั้ง น้ำส้มควันไม้น้ำยานะครับที่ได้จากการแช่ยาฉุนก็นำมาใช้ได้เลยนะครับท่านมีอย่างไรก็ใช้อย่างนั้นถนัดแบบไหนก็ใช้อย่างนั้นนะครับเป็นการป้องกันเราก็มีการฉีดสม่ำเสมอนะครับ เช่นฉีดทางใบเราก็จะฉีดทุกๆห้าวัน นะครับ การให้ปุ๋ยให้น้ำ นะครับการให้ปุ๋ยเราก็ให้ทุกๆสิบห้าวัน นะครับ มีตารางสม่ำเสมอแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้น การปฏิบัติงานพวกนี้งานเกษตร ให้ต้นทุเรียนของเราโตสม่ำเสมอโตวันโตคืนมันต้องการการเอาใจใส่อย่างสม่ำเสมอต้นทุเรียนของเราจึงจะสวยงามนะครับท่านผู้ชมก็สามารถที่จะนำสามเทคนิคนี้ไปใช้ได้นะครับไม่ว่าต้นทุเรียนไม่ว่าท่านจะปลูกต้นทุเรียนหรือไม้ผลอย่างอื่นมันก็ใช้หลักการเดียวกันเนื่องจากว่าไม้ผลนะครับหรือไม้ยืนต้นหรือไม้อะไรนะครับมันก็ใช้หลักการเดียวกันเพราะมันเป็นพืช นะครับเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้น อย่าลืมนะครับน้ำเป็นหัวใจสำคัญ รองลงมาก็คือธาตุอาหาร นะครับธาตุหลักธาตุรอง ปุ๋ยอินทรีย์ปุ๋ยเคมีฮอร์โมนนะครับส่วนที่สามก็คือการรักษาใบก็คือพวกการป้องกันโรคต่างๆให้กับ ต้นทุเรียนที่เราปลูกนะครับเพียงทำสามอย่างแค่นี้แหละครับต้นทุเรียนของเราก็จะมียอดใหม่แทงออกมาตลอดสวยงามนะครับต้นของเราก็จะโตวันโตคืนนะครับเพราะฉะนั้น คำว่าโตนั้นบอกได้ด้วยคำพูดอย่างเดียวจะต้องดูด้วยภาพ นะครับว่าการวัด ความสวยนั้นวัดตรงไหนนะครับตอนนี้ต้นโตแล้วนะครับถัดไปก็คือกิ่งจะต้องโต อนาคตต่อไปก็คือกิ่งจะต้องยาว ยาวเพื่อที่จะรองรับ การมีดอกมีผลก็คือกิ่งจะต้องมีจำนวนมากขึ้น นะครับเพราะฉะนั้นความสวยงามวัดอย่างไรนะครับความสวยงามนี้ก็ความสวยงามเหล่านี้ก็เกิดจากสามเทคนิคนี่แหละครับท่านผู้ชมลองนำสามเทคนิคนี้ไปใช้การที่ผมนำมาเสนอตรงนี้นะครับ ก็เพื่อให้เราชาวสวนเองตรวจสอบว่า ท่านทำให้ต้นไม้ของท่านสวยงามเติบโตเร็วหรือยังนะครับท่านทำสามอย่างนี้ครบไหม นะครับแค่นั้นแหละครับอลองตรวจสอบดูนะครับหรือลองนำไปใช้ดู ก็ทำให้ต้นไม้ของท่านโตเร็วโตไว นะครับ